อันนี้คือด่านที่เลือกพืชไม่ได้ โอ้โหแล้วก็มากันเยอะด้วย นี่คือ mod ที่มีความสุขในการเล่นนะครับในช่วงแรกๆพอเล่นไปสักพักจะเริ่มรู้สึกถึงความตึงเครียด <laughs> เริ่มรู้สึกถึงความหัวร้อน พลิกถึงแม้ตรงนู้นจะติดอันนี้ไหมติดหลังคาไหม โดนโอเคยิงไปยิงไป อันนี้เป็นเห็ดน้ำแข็ง ก็ฟีดไว้ เลือกพืชไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร อันนี้ตรงนี้สามช่อง เอ้ยวางสิ วางยากจัง อันนี้ตรงนี้ อันนี้ก็ตรงนี้ มันต้องกดอ่ะขี้เกียจกด น้ำแข็งมาน้ำแข็ง เดินมาเลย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 อันนี้ยิงตรงนี้ วิ่งมาวิ่งมาเต็มเต็มอันนี้ยิงตรงนี้ เต็มเต็มกระโดดมาอีกแล้วโอ้ยวางกระถางสิเฮ้ย มาเลยมาเลย มันกดไม่ค่อยไปในปัญหา กดไม่ค่อยโดนเดี๋ยวนะกดไม่ทัน <laughs> พลิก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 ตรงนี้ โดน อันนี้วางตรงนี้ กระถางมานี่ ไม่ยากไม่ยาก เนี่ยมันกดไม่ค่อยไปอ่ะ สปีดไป ด่านนี้ยังไม่มีอะไร โอ้โหวิ่งมาเร็วเลยวิ่งมาเร็วฟีดไปก่อนเลย แล้วก็ไปนี่ยิงไปเลยครับ ยิงไปเลยครับ ข้างบนด้วยข้างบนด้วย ตรงนู้น อันนี้ตรงนี้ พลิกมา อ่ะฮะ โอเค วิ่งมาเลย น้ำแข็งเก็บไว้ก่อนอันนี้ไปด้านหลัง น้ำแข็งยังไม่ต้องยังไม่ต้อง อันนี้มา น้ำแข็งมา ตัวยิงมาไม่ได้ ตรงนี้เลยครับตรงกลางเลยฮะ ตรงนี้เลยครับ ข้างล่างนี้เลย น้ำแข็งไม่อันหนึ่ง กระหล่ำมา เอาพริกไป โอเค ข้างบนกระหล่ำตรงนี้การหนึ่งแตงโมข้างหน้าหน่อยตรงนี้ Pumpkin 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 ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา pumpkin ไป กระถางไม่มีแล้วกระถางหมด กระหล่ำไปเอาพริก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 เดี๋ยวนะไม่มีที่วางตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ ไม่มีกระถางครับเอาพืชออกหน่อย เอาอันไหนออกดีเอาแตงโมออกดีกว่าแล้วก็อันนี้มา อ่าฮะ แตงเอาพริกมาอีกพริกมาอีก อ่าฮะโอเคข้างล่างครับข้างล่างพริกหน่อย แล้วก็อันนี้ฟีดนิดนึง pumpkin ยิงไป pumpkin pumpkin ยิงไปเลย ตัวเล็กกระโดดมาเยอะจังเลยเฮ้ย เอาพริกมาอีกตรงกลางตรงนี้ กระถางมาหน่อย กระถางอย่าวางอะไรเอาไว้วางพริก หมดแล้วยังเหลืออีกหนึ่งเวฟ ตัวฟรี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  แล้วก็พริกมา โอเค ฟรีอีกฟรีอีกกระถางมาตรงนี้หน่อย พริกมีอีกไหมพริกมีอีกพริกมาตรงนี้ แล้วก็ pumpkin ไป pumpkin ยิงมาเลย ยิงมาเลย ฮะ กดยากจังแฮะกดไม่ค่อยโดน ตัวเล็กด้วยตรงนู้นด้วยเรียบร้อยต่อไปคือ วอลนัทที่เป็นแตงโมมันจะต่างอะไรกับวอลนัทที่เป็นถั่ว มาดูซิ150ดวงอาทิตย์ ด่านต่อไปครับ ไป ด่านอะไรเนี่ยไม่เคยเล่นมีพื้นเป็นอิฐอยู่ตรงนี้ครึ่งหนึ่ง ตรงนี้คือพื้นหลังบ้านแต่ว่าไม่รู้ทำไมมันเปลี่ยนไป ต้องใช้กระถางไหมกระถางมาด้วยมาพริกมา มันมีความแตกต่างไหม พื้นดินกับพื้นอิฐที่วาง ปลูกไม่ได้แน่เลยว่าแล้ว <laughs> ไม่ต่างกับหลังคาเลย ดีที่หยิบมานะเนี่ย วางไปกระถาง เร่ง speed นิดนึง แป๊บหนึ่งนะซอมบี้ ใจเย็นๆใจเย็นๆตังไม่ค่อยมี วางตรงนี้แล้วก็ นี่มา โอเค พอสู้ได้อยู่ด้วย ตะเกียงหนึ่งอัน แล้วเราก็ วางอันนี้แล้วก็ซอมบี้มาดีกว่า แป๊บนึงนะ ตะเกียงตะเกียง ตะเกียงซอมบี้มาพอดีไปเลย ดีมาก ตรงนี้แล้วก็ตะเกียง ข้างล่างด้วยข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างล่างล่างแป๊บนึง ยังไงดียังไงดี อันนี้ก่อนแล้วกันมา ไม่ทันละ รัวเลยรัวเลย โอเค มีซอมบี้ชุดนอนมาฮะเพิ่งตื่นนอน เดินมาตรงนี้ไปเลยทานตะวันซอมบี้ ปลุกซอมบี้มาเป็นการ์ด อันนี้วางตรงนี้แล้วก็วอลนัทอันนี้ไป วอลนัทซอมบี้ เป็นการ์ดมาโอเคไปกินเลย เฮ้ยทำไมกระโดดข้ามอันนี้พลิกมาหน่อยแล้วกัน ไม่ทันแล้วข้างบนล่ะข้างบน แป๊บนึงอันนี้แล้วก็อันนี้ อันนี้ไปสู้ ซอมบี้ชุดนอนซอมบี้ชุดนอนข้างล่างข้างล่างข้างล่างกันไปก่อน อ่ะฮะ ขอกระถางหน่อยกระถางตรงนี้แล้วก็มาแตงโม นายทำอะไรได้แตงโม นอกจากความอร่อยที่ให้เขากินอ๋อม้วนแตงโม ยิงแตงโมได้ใช่ไหม ปาแตงโมได้ โอเค อ๋อโยนเลยครับโยนเลยฮะไม่ได้ปา โยนข้ามเลยครับ ดีมาก เราต้องการคนอย่างนาย มาคอยช่วยสู้ โยนข้ามไปเลย ได้ละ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  อันนี้มา แต่ว่า cooldown นานแฮะอันนี้มาหน่อย ร่วงลงมาซะ เจอกับซอมบี้ ซอมบี้มา ข้อเสียของการ์ดก็คือบางทีเราดูไม่ทันไง มองไม่ทัน วางตะเกียงไว้เยอะๆฮะตัวถ่วงเวลา เอาพริกมาดีไหมพริกแป๊บหนึ่งตรงนี้ดีกว่า พริกตัวโยนเดี๋ยว ระเบิดซะ เดี๋ยวจะเป็นปัญหา แตงโมมา อีกแล้วตัวดึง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  ตัวดึงอย่าดึงนะอย่าโอ้โหกว่าจะโต มาอีกแล้วตัวกระโดดโอ้ดึงไปเลยกระถางอะไม่เป็นไร กระถางหาใหม่ได้ โยนไปเลยครับโยนไปเลยครับแตงโม ซอมบี้ไป น้ำแข็งมา ซอมบี้เดินมา มันลายตามาก ระเบิดซะ ข้างบนข้างล่างตรงนี้ เงินเริ่มเยอะแล้ว โอเคแล้วก็อันนี้มาตรงนี้เพื่อที่จะสโลว์นิดนึงเป็นกลุ่ม มีอะไรระเบิดได้บ้างมีตรงนี้ระเบิดได้ไปเลย เต็มเต็มเหลือข้างล่าง easy หัวยังไม่ร้อน ยังชิลอยู่ยังชิลอยู่ โอเคครับได้อะไรเนี่ย Peashooter ที่เป็นซอมบี้ฮะ ทุกอย่างเป็นซอมบี้ไปหมด ซอมบี้เจอกับซอมบี้175เราเอา อันไหนออกดีอันนี้ออกดีกว่าแล้วก็อันนี้มา ดูกันว่าจะยิงเป็นเม็ดถั่วหรือว่ายิงเป็นซอมบี้หรือว่ายังไง ยิงเป็นก็เป็นเม็ดถั่วนะ แต่ตัวเขาเป็นซอมบี้อ่ะ หรือว่าแค่ไม่อาบน้ำมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นสิ ตะเกียงช่วยชีวิตไปอ๋อออกมาเป็นซอมบี้ที่เป็น Peashooter โอ้โหซอมบี้เจอกับซอมบี้แล้วก็ซอมบี้ มาละอันนี้มา หลายตัวแล้ว ข้างหน้าเป็นแตงโมไป ข้างหน้าเป็นแตงโมวางไป แล้วก็ Peashooter ข้างบนอีกตัวหนึ่งครบแล้ว2แถวมีสอง <laughs> มาพร้อมเตียง ซอมบี้มาพร้อมเตียง ฟีดไปเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ตะเกียงอยู่ข้างหน้าแล้วก็เดี๋ยวนะแตงโม cooldown นานอ่ะอันนี้หน่อยพลิก ตัวยิงมา โอเคมีรถมาอีกโอ้ แตงโมเร็วแตงโม cooldown นานมาก ข้างบนล่ะข้างบน ทันไหมเนี่ย เอ้ยตัวโลมาโอ้ยโลมาตีแตงโมแต่แตงโมสู้ได้ อ่ะน้ำแข็งมา wave สุดท้าย wave สุดท้าย wave สุดท้าย ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ฟีดไปใครฟีดให้อ๋อน้ำแข็ง เรียบร้อยครับ ก็ยังชิลอยู่ฮะ ต่อไปคือ เจ้าไม้ที่เป็นอะไรเนี่ยเป็นพริกเหรอ ไม้ถ้าเกิดวางอ๋อวางตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวรอเขาโต อ๋อเป็นพริกระเบิด โอเค กระถางมาอีกแตงโมหน่อยตรงนี้ แตงโมต้องรีบวาง cooldown นาน ตะเกียงตะเกียงวางเพิ่มแสงสว่าง กระหล่ำด้วย ตังไม่พอแล้วตอนนี้ แตงโมตรงนี้หน่อย กระถางมา3เวฟเลยเหรอ เยอะจัง ตะเกียงมาอีกโอ้ตัวขโมยมาอีกแล้วอ่ะ โอ้ เอาพริกได้ไหมพริก โดนไปซะ มันต้องใช้ตัวระเบิดครับจัดการตัวโอ้ยังมีอีก ขาดไปซะ โหยมาถี่มากเลยตัวดึงเนี่ย กระถางมาข้างหน้านี้นิดนึงแล้วก็อันนี้ไป ฟีดไปหน่อย ข้างหน้าวาง Peashooter ไปอีกตัวหนึ่ง โอเคฮะเยอะมากตอนนี้ วางได้เยอะมาก มีกระหล่ำอีกวางกระหล่ำนี้อีก ข้างล่างตรงนี้วาง Peashooter ไปอีก วางไม้ไปด้วยข้างหน้า อันนี้มา น้ำแข็งน้ำแข็งวางหน่อย ตัวดึงตัวดึงโดนซะ มา Peashooter วางต่อเลย เอ้ย วางไม่ได้อันนี้พลิก โอ้ยตัวดึงอย่างเยอะ โอ้ ซอมบี้ Peashooter ใช้ได้อยู่นะฮะ เดินดึงไหมโดนดึงไหมโดนดึงแน่นอนโอเคไม่เป็นไร cooldown ไม่นาน วางแตงโมดีกว่า แล้วข้างหน้าค่อยวางอันนี้ ซอมบี้ Peashooter เรียบร้อยครับต่อไปคือ <laughs> ทอนัทที่เป็นพืชเป็นผักเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง125ดวงอาทิตย์ โอ้โหอันนี้ไป มากันเร็วมาก มากันเยอะมากโอเค โอ้ แตงโมมาแตงโมแตงโม มันต้องมีตัวฟรีดข้างหน้าหน่อย รถมาครับรถมาชนซอมบี้เป็นยังไง ชนซอมบี้ได้ไหมโอ้โหซอมบี้ล้มเลยเหรอ <laughs> ขับรถมาอย่างชิว <laughs> ไม่ดูกฎจราจรเลยว่าห้ามขี่ เริ่มมาแล้ว วอนัทไปตัวใหญ่มากทำอะไรได้ตัวนี้ ตีได้ไหมสู้ได้ไหม หรือว่าอร่อยอย่างเดียว มันต้องทำอะไรได้มากกว่าการที่เป็นกำแพงปกติ น่าจะบอกว่านายแค่ยืนเดี๋ยวจะโอ้โหตัวยิงมาอีก น้ำแข็งไป โอ้ยตัวยิงมาอย่างเยอะ เอาพริกมา ระเบิดแปรรถข้างล่างอีกคันหนึ่งครับไม่น่าจะทันมั้ง เอาวอลนัทกั้นไว้ วอนัทร้องไห้แล้วนะวอนัทโดนเหยียบ <laughs> โอ้โหรถมาอะไรเยอะแยะรถ แตงโมแตงโมหน่อยโอ้ยตัวปีนมาตะเกียง นิดนึง มีอะไร cooldown ที่ระเบิดได้บ้างตอนนี้ไม่มีเลย ขออะไรที่มันระเบิดได้หน่อย ไม่มีเลย <laughs> อันนี้กันไว้ ข้างล่าง วอนัทกันไว้หน่อยโอ้ยข้างบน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  กันไว้อันข้างหน้า อุ้ยมากันเยอะมากระเบิดไม่มีเลยฮะ cooldown นานนาน เวลาที่ต้องการนี่คือแบบ <laughs> พรุ่งนี้จะเสร็จไหมเนี่ย cooldown มา โอ้โหแล้ว เอาวอนัทกันไว้วอนัท ข้างล่างล่างล่าง ข้างล่างรถเรืออะไรก็ไม่รู้มา บอกตามตรงว่าตอนนี้ชีวิตลำบากมาก พลิกไป แต่ข้างล่างครับข้างล่างทั้งแถว แล้วพี่ก็ cooldown กันนานนาน วอนัทกันไว้วอนัท วอนัทกันไว้ ทำอะไรได้บ้างวอนัทกันไว้ได้เยอะอยู่กันเอาไว้กันเอาไว้เต็ม <laughs> ดึงเอาไว้ ดึงเอาไว้ยื้อเอาไว้วอนัท เราต้องการให้นายยื้อไว้ก่อน ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้เลยตอนนี้ โอ้ รถ ระเบิดไปซะ วอนัทกันไว้ โอ้โหตัวระเบิดตัวอะไรสักตัวหนึ่งที่ cooldown เร็วๆหน่อย มาแล้ว โอ้โหดูครับดูซอมบี้คือจะเยอะไปไหนซอมบี้ <laughs> ซอมบี้เยอะไปไหนถามหน่อย โอ้ย แตงโมมาแตงโมข้างล่างข้างล่าง แถวล่างเนี่ยปัญหาเลยเพราะว่าไม่มีอันนี้แหละ ไม่มีรถไถแล้วนะฮะอันนี้วางได้เลย โอ้ยวอนัทไปแล้วเหรอ คือมันเยอะมากอะซอมบี้เยอะไปไหน พลิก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชอรี่เชอรี่พลิกอันนี้ โอ้โห เหนื่อย <laughs> ข้อแนะนำในการเล่นเฮ้ยเดี๋ยวนะ chopper อะไรเนี่ย chopper เป็นกับดักเหรอ chopper กับดักดูสิ ก็งับปกติใช่ไหม อ๋องับแล้วกลายเป็นกับดัก เป็นกับดักเหยียบ เหยียบเหยียบทำ damage จริงด้วยฮะอ๋อแล้วก็งับต่อ ทำ damage เยอะไหมก็พอใช้ได้นะ ประมาณหนึ่ง เอาวางตรงนี้ได้ด้วยไม่ต้องวางกระถางดีมาก โอ้โหตัวขุดมา โอ้ขุดมาเป็นตัวนี้ด้วยโยนด้านหลังไม่ได้อีกโอ้โห จะขุดมาทำไมเนี่ย ไม่วางแล้ว sunflower วางเท่าที่มีอยู่เอาแค่นั้น วางไปเลย ขุดขึ้นมาอีก ขุดมาเยอะๆแตงโมวางนี้ chomper cooldown นานๆอันนี้หน่อย โอ้โห ขุดมาข้างหลัง ขุดมาเพียบ แต่ chomper โอเคนะเพราะว่าจัดการตัวรถได้เยอะอยู่ แล้วก็งับตัวข้างหลังได้ ดีมาก วางตะเกียงไปเพื่อ slow ดูฮะขุดมาข้างหลังกัน ตัวรถเหยียบ chomper อันนี้กั้นไว้ ระเบิดซะรถ ดูครับขุดมาข้างหลังแล้วโอ้ พลิกไปพลิก ยังไม่เว็บสุดท้ายนะยังมีอีก แต่ตัวสร้างเงินไม่มีแล้วจะรอดไหมเนี่ย เอาวางไม่ได้อีกอะไรเนี่ย โอ้ <laughs> เอาสิเว็บสุดท้ายยังเว็บสุดท้ายแล้ว หมดหรือยัง เว็บสุดท้ายแล้วใช่ไหมโอเคครับโอ้ยังรอดอยู่ <laughs> เล่นจนผ่านเลยเหรอเนี่ยหมดแล้วเหรอ มันต้องมีอีกสิมีอีกนี่ไงยังไม่หมด อ่ะโอเคครับประมาณนี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ